สวัสดีครับ ร้าน หนึ่งหกแปด bike เช่นเคยนะพบกับ Z สองร้อยห้าสิบ นะ ปี สองพันสิบสี่ นะ ขาวสวยหมวยอึ๋มนะฮะ เปรียบเสมือนผู้หญิงนะฮะ สวยๆฮะ เดี๋ยวเขาตากล้องเข้ามาเลยครับ รถคันนี้ฮะ เดิมๆนะฮะ มีกระจกลายแฮนด์นะครับ สีล้อนี่เป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับ น้ำเงินแก้ว สวยๆงามนะ นี่นะครับ เดี๋ยวดูรอบๆรถกันครับ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทออกรถได้เลยนะครับผม โอ้โห ราคาสดอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ รีบจัดฮะ รีบจัดเลย ซื้อสดรถได้ครับผม นะฮะ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผม สวยๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ เชิญครับตากล้อง นี่นะฮะ สวยงามนะ วิ่งแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ อ่า นะฮะ เห็นกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เครื่องสดๆนะฮะ สดๆใหม่ๆนะฮะ สังเกตได้ได้ยินเสียงที่ไพเราะสนอหูมากเลยนะฮะ นี่ครับผม ก็ สนใจก็ติดต่อเข้าไปในเพจ Facebook หนึ่งหกแปด ไปนะฮะ หรือว่าจะดูที่คลิปรีวิวต่างๆนะ มากมายในที่ Channel YouTube นะ พิมพ์เข้าไปนะ หนึ่งหกแปด ไปนะ เดี๋ยววันนี้ผมขอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ เจอกัน